เปิดมิติใหม่แห่งยนตกรรม ด้วยที่สุดของเทคโนโลยีเครื่องยนต์หนึ่งแรงม้า สี่ตีนคอมมอนเรล ประหยัดน้ำมัน ดีไซน์โฉบเฉี่ยว สะกดทุกสายตา นี่แหละสุดยอดยนตกรรมแห่งลำปางที่มีประวัติอันยาวนานกว่า หนึ่งร้อย ปี พศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด เจ้าเมืองลำปางได้นำรถม้าคันแรกเข้ามาจากกรุงเทพเพื่อใช้เป็นพาหนะเดินทาง แต่จากนั้นรถม้าก็เพิ่มจำนวนมากขึ้นมากขึ้น กลายเป็นพาหนะสำคัญของจังหวัดและส่งสินค้าไปยังประเทศเพื่อนบ้าน ตัวม้าคือผู้ขับเคลื่อนยนตกรรมที่ต้องดูแลอย่างดี ม้าจึงต้องมีการศึกษา มีการฝึกฝน มีการวิ่งวน เพื่อเติบโตเป็นม้าคุณภาพ ม้าลากรถลำปางจะตัวเล็กคล่องตัว เทียมรถม้าได้ไม่เกะกะ ทนทานต่อภูมิประเทศ และภูมิอากาศของลำปาง ซึ่งร้อนชื้น จึงเกิดการ featuring กันระหว่างพ่อม้าเทอโรเบรดสุดล่ำกำยำ กับแม่ม้าแกลบของไทยสดใสคล่องตัว กลายเป็นม้าลากรถแห่งลำปาง และไม่ต้องกังวลเรื่องค่าน้ำมัน เพราะยนตกรรมแห่งลำปาง ขับเคลื่อนด้วยขุมพลังหญ้าแพงโกล่า ซึ่งเหมาะกับภูมิอากาศประเทศไทย ปลูกไปยิ้มไป ตัดตัดไป เดี๋ยวก็งอกให้ตัดอีก เมื่อม้าเจ็บ ม้าป่วย ม้าเป็นไข้ ก็ไม่ต้องกังวล เพราะมีคลินิกรักษาม้า พร้อมให้ความรู้ด้านดูแลรักษาอาชาคู่ใจ มีตัวม้าเป็นขุมพลังสุดปราดเปรียวแล้ว ตัวถังและล้อก็ต้องทำจากไม้สุดแกร่งเช่นกัน จากนั้นก็ต้องตกแต่งให้ดูดี มีวัฒนธรรม เสริมด้วยเบาะเพื่อสัมผัสที่นั่งสบายบั้นท้าย ประทุนหลังบังแดดกันผิวแห้งกร้าน และกระดิ่งสุดเฟี้ยวเอาไว้กดเตือนกันรถเลี้ยวมาปะทะ ปลอดภัยไว้ก่อน ใช้เวลาในการประกอบยนตกรรมทั้งหมดกว่า สอง เดือน ส่งออกไกลถึงยุโรป ด้วยช่างฝีมือสุดประณีตแห่งล้านนา ผู้เชี่ยวชาญด้านงานคราฟต์ เชื่อม ใส่ไม้ ประกอบไม้ คนมันเท่ก็ต้องทำของเท่ๆ เมื่อประกอบยนตกรรมเท่ๆเสร็จแล้ว ก็มาดูวิถีนักขับกันบ้าง เขาอยู่ในเมืองที่เปี่ยมวัฒนธรรม กลมกลืนไปกับวิถีเก่าและใหม่ ผสานชีวิตกันอย่างลงตัว ถึงจะคลาสสิกวินเทจแบบนี้ แต่รถม้าของพวกพี่ๆเขามีประกันอุบัติเหตุและขึ้นทะเบียนกับขนส่งจังหวัดด้วยนะ นี่แหละคือตำนานกว่า หนึ่งร้อย ปี ที่พร้อมให้คุณสัมผัสและเรียนรู้ศาสตร์แห่งยนตกรรมได้ทุกวัน ทั่วจังหวัดลำปาง